ไปดูเรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือดีกว่าเรื่องของไฟป่าฝุ่นควัน
ค่ะ
PM 2.5 นี่ตอนนี้โอ้โหมันคลุ้งไปหมดเลยเริ่มแบบนี้เอาจากเหนือสุดก่อนที่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคือล่าสุดเนี่ยสถานการณ์หมอกควันเนี่ยนะฮะยังปกคลุมแน่นเลยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนี่ภาพมุมสูงคุณผู้ชมเห็นไหมฮะคือขนาดว่าองค์เจ้าแม่กวนอิมขนาดใหญ่สูง79
ค่ะ
เมตรที่วัดห้วยปลากั้ง คือองค์ใหญ่มากเนี่ยแต่ตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะเพราะทั้งฝุ่นทั้งควันหมอกนี่เต็มไปหมดเลยแล้วตอนนี้ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายวัดค่าฝุ่นละอองได้314 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรแล้วเขาบอกว่าช่วงที่มันมีสถานการณ์ไฟไหม้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่พยายามจะเข้าไปดับไฟป่าแล้วก็เกือบตายด้วย
โดยคุณธนดลค่ะอายุ
ค่ะ
53 ปีเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในหน่วยจัดการต้นน้ำดอยตุงเนี่ยแหละพยายามจะเข้าไปช่วยเจ้าหน้าที่ในการที่จะระงับหรือว่าทำเขาเรียกว่าเขตกันไฟในจังหวะที่ไปแล้วไฟมันลุกลามพาดไปยังสายส่งไฟฟ้าตอนนั้นประกายไฟมันติดขึ้นมาเจ้าหน้าที่กำลังเดินรอดสายไฟฟ้าเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนเนี่ยชาวบ้านโดนดูดปรากฏว่าไฟมันช็อตคุณธนดลเองอะค่ะ
โอ้
ค่ะ
กลายเป็นว่าคุณธนดลต้องส่งโรงพยาบาลแต่ล่าสุดพ้นขีดอันตรายแล้วแหละต้องรอดูสถานการณ์หรืออาการอีกประมาณ
โอ้โห
3-4 คืนเอาจริงๆเจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นไหมท่านปลอดภัยแล้ว
โอ้โห
ใช้ตัวเองเนี่ยเข้าไปดูแลความปลอดภัยทั้งเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็ไฟป่าให้
โอ้เพราะตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นว่าสายไฟมันพาดไปตรงกอไผ่
ห้อยลงมา
ค่ะ
ห้อยลงมาแล้วกอไผ่นั้นไฟมันกำลังจะลามไง่
ใช
โอ้โหแล้วตัวเองถูกไฟช็อตซะเองแล้วถามว่าเรื่องของคนที่จุดไฟเผาป่าเนี่ยนะน้องเชียร์น้องเก๋
ค่ะ
ค่ะ
ทราบมาว่าล่าสุดในพื้นที่จังหวัดเชียงรายอย่างเดียวนะตำรวจเจ้าหน้าที่ป่าไม้จับกุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้แล้ว15 คนตั้งแต่15 กุมภาถึง15 เมษาเนี่ย15 คนจับได้แล้วคิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้ที่ยังลักลอบแอบเผาป่าแบบนี้
ค่ะ ค่ะ